อยากเห็นมิสแกรนด์สระบุรีทำอะไรคะ
อยากเห็นมิสแกรนด์สระบุรีทำกะหรี่ปั๊บค่ะ
ขอมา มะ ก็จัดให้ กะหรี่ปั๊บเหรอ มะ ก็ทำได้
อยากเห็นมิสแกรนด์ขับรถบรรทุกครับ
แค่ขับรถสิบล้อเหรอ <laughs> ขึ้นไงอ่ะ มันสูง โอเค มา ขับไม่เป็น ไปแล้วนะ บาย ไปแล้วค่ะ เป็นคนสวย นั่งเฉยๆ ก็สวย มีคุณลุงขับรถให้ จบ
อยากเห็นมิสแกรนด์สระบุรีเลี้ยงควายครับ
เลี้ยงควายเหรอ <laughs> มะ ก็ทำได้
ให้มีความสุขไหม คุยกับน้องคุยกับน้องคุยกับน้อง
กำไรมาเร็วลูก
อยากเห็นมิสแกรนด์สระบุรีเล่นน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ
เนี่ย อยากให้มาเล่นน้ำตกเหรอ มะ ก็จัดให้
อยากเห็นมิสแกรนด์สระบุรีทำนาครับ
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกละ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าแน่เด้อ
โอเคค่ะ